ค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะมาพบกับ Modern Bike เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Modern Bike นะคะ ออกกล้องเฉพาะกิจค่ะ ก็มีแฟนๆนะคะ สนใจทัก inbox ของเรามาเหมือนเคยค่ะ ว่าอยากจะถ่ายรถแต่งรถสวยนะคะ มาติดต่อกับช่างภาพของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้เฉพาะกิจจริง ๆ ค่ะ จาก สามสี่ คันนะคะ ตอนนี้เป็น สามสิบ คันค่ะ ก็เหมือนเป็นการรวมตัวเฉพาะกิจนะคะ อย่างแรกค่ะ เราไปสอบถามกันเลยนะคะว่าเป็นกลุ่มขับจากกลุ่มอะไรนะคะ มาจากที่ไหนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนะฮะชื่อแอดมินต้นนะครับผม
ค่ะ
อยู่ขับ ZOOMER-X กูขับ ZOOMER-X นะครับผม
กูขับ ZOOMER-X ใช่ไหมคะ
อ่าตามนี้เลยฮะ
ตามนี้เลยนะคะ
ครับผมอ่าไทยแลนด์นะครับผมครับแล้วทีนี้ในครั้งเนี้ยฮะผมได้ปากกล่าวประกาศเรื่องอ่าหาคนที่ต้องการที่จะถ่ายรูปหรือสมาชิกที่ต้องการที่จะลงหนังสือนะฮะ
ค่ะ
ประมาณ สามสี่ คันจริงๆแล้วทีนี้สมาชิกก็มีสอบถามว่าโอ้ยพี่ผมอยากไปอะไรอยากอ่า
อยากมาอยากมาถ่ายกับเรา
แล้วทีนี้ผมก็เลยอ่ามาได้ครับมาได้เลยก็ต้องเป็นอ่าเป็นเฉพาะกิจไปนะฮะ
เฉพาะกิจไปนะคะ ก็ได้มาทั้งหมด
แต่
สามสิบ คันจากทั้งหมดกี่คันเอ่ย
ใช่ครับผม จากทั้งหมดในสมาชิกตอนเนี้ยอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าคันนะครับหมื่นสอง
หมื่นกว่าคันอืม
หมื่นสองกว่าคันนะครับตอนนี้
ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ทั่วประเทศครับแต่อย่าน้อยใจนะครับผมอย่าน้อยใจตรงนี้เราอ่าทีมงานของอ่า Modern Bike นะฮะเขาก็จะตามถ่ายทุกกลุ่มทุกขับนะฮะทุกคันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิด
นะครับ
คือถ้าคนไม่ได้มาเนี่ย หมายถึงว่าที่ไม่ได้เข้าร่วมกลุ่ม แต่อยากจะแบบพอแบบพอเห็นปุ๊บใน
ครับ
YouTube เนี่ย อยากจะเข้าร่วม
ครับ
สามารถเข้าได้ทางช่องทางไหนเอ่ย
ครับผมอ่าผมตอนนี้มีเพจนะฮะกับอ่ากลุ่มนะครับผม
ค่ะ
ในถ้าเป็นกลุ่มเนี่ยเขียนว่ากูขับ ZOOMER-X ไทยแลนด์นะครับผมอ่าตาม
อืมตามตัวสติกเกอร์เลยนะคะ
ตัวสติกเกอร์นะแล้วส่วนส่วนเพจนะครับผมก็ตัวสติกเกอร์เหมือนกันเราก็จะมีเพจบอกเหมือนกัน
เข้าไป ค่ะ
กูขับ ZOOMER-X เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันครับตอนนี้ก็อ่าเราก็มีกิจกรรมเรื่อยๆนะฮะ
อืม
อ่าเราก็มีจัดกิจกรรมทุกเดือนมีหลายๆอย่างที่จะให้ทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ยอ่าได้ไปออกทริปหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะส่วนใหญ่ครับผมเนี่ยจะเป็นสายอ่าพวกการออกทริปทำบุญนะฮะ
การออกทริปทำบุญ อื
นะครับผม
ม
เราเราจะนิยมเพื่อสังคมนะฮะ
ค่ะ
ครับผมนะทำเพื่อสังคมมากกว่านะครับผม
แล้วการนัดรวมตัว meeting อะคะส่วนใหญ่จะนัดกันเป็นวันไหนที่ไหนเอ่ย
ครับ อ่าของผมเนี่ยเราจะนัดเป็นเฉพาะช่วงครับเพราะว่าสมาชิกมันเยอะมากเราจะไม่อ่าจะจัด
อืม
meeting แบบอ่าทุกอาทิตย์ไม่ใช่ฮะคือว่าเราจะคล้ายๆว่าประกาศประกาศไปแต่แต่แต่ละเพจเนี่ยเราก็ประกาศทยอยประกาศไป
ค่ะ ประกาศทาง ค่ะ
แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มว่าเรามี meeting นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ อ่า สมาชิกเนี่ยเขาก็จะมีแต่ละโซนนะครับ เราเป็นคล้าย
ค่ะ
ๆ เหมือนว่าเป็น อ่า ศูนย์กลางของ ZOOMER อะครับ
อื
ก็
ม
เราก็บอกว่า เออ เนี่ย เดือนนี้ ๆ ก็คือเวลาเราประกาศเนี่ยมันจะไปเขียนไว้อยู่ที่กิจกรรม มันก็จะขึ้นอยู่ใน
ค่ะ
อ่าใน
ในเฟนเพจ
ใช่ครับผม
ในกลุ่ม
ในกลุ่มตลอดเวลาอะครับผม ก็เดี๋ยวฝากไว้ว่าประมาณเกือบท้ายอะครับ ท้ายปีเราก็จะมีการมีตติงของกูขับฝั่งธนนะครับ
อืม ฝั่งธนนะคะอย่าลืมนะคะ
ครับผม กูขับฝั่งธน
ตาม
แต่ว่าเรื่องวันเวลาเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งในเรื่องเพจกับกลุ่มอีกทีหนึ่งว่า อ่า ณ ที่ไหนหรือเวลาไหนนะครับผม ครับ
อืม ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ติดตามได้ช่องทางเฟนเพจนะคะ ของกลุ่มขับนะคะ ว่าจะมี meeting ที่ไหน ช่วงเวลาไหนนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆ ทั้งท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับ
บริจาคของด้วยเหมือนแบบทำหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทาง ทางเราก็จะมีของแบบว่า ถ้าเรา ใครจะมาร่วมกิจกรรม อย่าลืมนะครับ ถ้ามาเนี่ยผมแจกไปเลยสติ๊กเกอร์อะครับ
ได้ไปเลยนะคะ
อา
สติกเกอร์นะคะเข้าร่วมกลุ่ม
ครับผม ก็คือเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ อ่า อยากสนใจที่แบบว่าอยากจะเข้าร่วมมาได้ครับ พวกเรายินดีต้อนรับครับ ต้อนรับครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ อ่า เป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกันนะครับผม
อืม
ใน อ่า การออกทริปหรืออะไรอะ เรา อ่า จะมีการขอ ขอ เขาเรียกว่า เส้นทางเดิน เดินของ อ่า ตำรวจอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวครับตรงนี้
อ๋อไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหมคะ
ครับผม เรื่อง เรื่องการที่แบบว่า อ่า ไปอย่างงี้ที่
ไปแต่ละสถานที่นะคะเพราะช่วงนี้กระแสรถ
ใช่ครับผม กระแส
ค่อนข้างมาแรงมากอยากจะฝากอะไรไหมเอ่ย
<chuckles> ครับ อา ก็จะฝากนะครับว่า เรื่อง เรื่องรถของ อ่า ทุกคนน่ะครับผม อาจจะ ตอนเนี้ย มันมีกระแสเรื่องการ การ อ่า กฎมารยาทต่าง ๆ นะครับ
ค่ะ
หรือ หรือเรื่องอะไรพวกเนี้ย แต่ทาง ทางกลุ่มผมเนี่ย ก็คือจะมีการคอยเช็ก หรือแต่ละสมาชิกทุกคนมีการ อ่า ขอ อ่า เช็กว่า อ่า ทุกอย่างมีการถูกต้อง มีการถูกกฎหมายไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เรา เราสนับสนุนในด้าน ด้าน ด้านที่ทางกฎหมายที่ดีนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ทำตามกฎ
ครับ
ระเบียบดีกว่านะคะจะได้แบบปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่ารถของเราก็สวยด้วย
ครับผม ครับ
แต่งมาแบบจัดเต็มเลย
ครับ
ไม่ผิดกฎแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็ยังไง อ่า ทางกลุ่มผมเนี่ย ก็คือจะแต่งไว้ อ่า เพื่อสวยงามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะออกทริปได้นะครับผม ส่วน ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ อ่า รถเดิม ๆ กับรถล้อโตอะครับ มากกว่า
อืม
ครับผม
โอเคค่ะ
อะฮะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทีมงาน Modern Bike นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับพวกเรานะคะ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ค่ะ แล้วก็สามารถใครที่สามารถสนใจนะคะ อยากจะถ่ายรูปกลุ่มขับนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้ามาทักทายใน inbox นะคะ ว่าอยากจะถ่ายกลุ่มขับนะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงาน Modern Bike จะไปหาถึงที่เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย